สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 ตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ 22 กย.เจ้านี้คนวันอังคารฝากมาแนวทางดับ 10 หน่วยบน ฝากมาดับ 6 ฝากมาดับ 6 ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางหลักร้อยแล้วก็โคตด 2 ตัว คลิปหน้าจอได้นะท่านก็ฝากมาหลักร้อย 514 รอง 0 คู่ 50 53 57 59 10 13 17 19 40 43 47 49 นะท่าน ต่อไปเลยเจ้านี้ก็ฝากมา 3 ตัวโต๊ะนะท่านก็จับชุด ก็ฝากมาหลายชุดนะคลิปหน้าจอได้เช่นกัน รวม 27 ชุดนะท่านก็ฝากมาชุดเด่นนะท่าน 589 นะ 589 เนาะชุดเดียว ต่อไปเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางสายลมเหนือ เจ้านี้ก็ฝากมาเต็มหลัก110เต็ม 1 2 3 4 5 6 8 0 และก็แต้มหลักร้อยน้อยก็ฝากมา 2 3 4 5 6 7 8 0 ต่อไปครับใบนี้ก็ฝากมาแนวทาง10หน่อย เจ้านี้ก็ฝากมา 6 0 1 2 4 9 6 0 1 2 4 9 6 ตัว ฝากมา 6 ตัวเป็นแนวทาง มาต่อกันเจ้านี้เลย10 โบนนะท่านฝากมา4กับ9นะ4 9อดีตที่แล้วก็ฝากมา16แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา49ฝากมา2ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเช่นกัน ต่อมาเลยเจ้านี้3แถวโชน10หน่วยบน3แถว10หน่วยบนโชน ฝากมาโชน3ฝากมาโชน3ตัวเดียว สุดที่1สุดที่2สุดที่3ก็โชนที่3ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบนไปต่อกันเจ้านี้10บน K13 ฝากมา9 1 2 3 4 6 7นะ9 1 2 3 4 6 7ฝากมา7ตัวอดีตที่แล้วก็หลุดนะ อดีตที่แล้วหลุด ต่อมาเจ้านี้ ก็ฝากมาแนวทาง110หน่อยนะ2เถียวโชน2567 2567ก็ฝากมา2แถวโชน หลักร้อยหลัก10หลักหน่อย อดีตที่แล้วก็โชน1 0 8นะท่านอดีตที่แล้วก็ผ่าน มาต่อการเจ้านี้นะเจ้านี้ก็เป็นแนวทางสน.บนนะสน.บน10หน่วยบน3แถวโชนนะ3แถวโชนที่4 5 6 7 4 5 6 7ก็ฝากมา4ตัว ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสายลมเหนือ ฝากมาแนวทาง10น้อยบน ฝากมา07 9348 079 348 6ตัว มาต่อการใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ฝากมา3ชุดแนวทาง ดับ2ตำบลไปกราบนะท่านชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3นะ ก็เป็นแนวทางดับคู่2ตัว บน มาต่อการเจ้านี้ครับท่าน JP ฝากมาหน่วยบน2ตัว7 8จับคู่4 7 4 8 9 7 9 8 4 4 7 4 4 8 4 9 7 4 9 8ฝากมารวน8ชุด แนวทาง3ตัวและก็2ตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง2ตัวบนล่างนะ93 96 03 06 13 16 63 73 83 94 97 04 07 14 17 64 74 84 95 98 05 08 15 18 65 75นะท่าน ฝากมาหลายชุดเลย ต่อมาเจ้านี้ครับท่านดับบนนนทรีดับบนนนทรี ฝากมาดับ2ตัวเดียวนะ ฝากมาดับ2 1ตัว ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้โซยุ2ตัวล่างตรอง 0111 3151 71 91 02 12 32 52 72 92 03 13 33 53 73 93 06 16 36 56 76 96 08 18 38 58 78 98 09 19 39 59 79 99ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางยอกแหงครับท่านอดีตที่แล้วก็ผ่านนะอดีตที่แล้วก็ฝากมา2 3 5 ผ่าน2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา0 1 3 0 1 3ฝากมา3ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของชลดาและก็อามสองเจ้านี้รวมตัว2ตัวบนตรง 1 4 1 5 1 6 1 7 กลับตัว 0 4 0 5 0 6 0 7 กลับตัว 2 4 2 5 2 6 2 7 กลับตัว 3 4 3 5 3 6 3 7 กลับตัวละท่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย